สวัสดีจ้า แม่ไก่มาแจ้งข่าวอีกแล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสาม นะคะ เยียวยาเกษตรกรนะคะ สกสคเตรียมชงคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง ส่งคณะรัฐมนตรีเห็นชอบ ขยายเวลาสิงหาคมจ่ายเยียวยาโควิด สิบเก้า เช็คบัญชีด่วนนะคะ แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณเว็บไซต์ออนไลน์นะคะ ที่เพื่อนก็ส่งข่าวให้พี่น้องเราได้ทราบเป็นระยะระยะนะคะ แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ที่กดติดตามกดกระดิ่งตรงปุ่มสีแดงข้างล่างขวามือเนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ เนื้อหาข่าวเป็นยังไงบ้าง เรามาฟังกันต่อเลยนะคะ ความคืบหน้าโครงการมาตรการเยียวยาเกษตรกร ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้ธกส ทยอยโอนเงินเยียวยารายละ ห้าพัน บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะ โดยเกษตรกรที่ได้รับสิทธินั้นจะไม่ซ้ำซ้อนกับโครงการเราไม่ทิ้งกันนะคะ ล่าสุดนายระพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์เลขาสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือเพื่อนใช้ตัวย่อสก สสกนะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เผยกับ พี่น้องว่าโครงการมาตรการเยียวยาเกษตรกรนั้นขอให้พี่น้องเกษตรกรมั่นใจ โดยเฉพาะเกษตรกรกลุ่มสามที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามที่กรมส่งเสริมการเกษตรส่งมาให้ แต่อาจจะมีเกษตรกรบางรายที่เสียชีวิตหรืออยู่ในขั้นการอุทธรณ์เมื่อคณะกรรมการอุทธรณ์เห็นชอบแล้วเป็นไปตามขั้นตอนก็คือจะส่งรายชื่อให้ธกส.
โอนเงินผ่านบัญชี ซึ่งอาจจะต้องขยายระยะเวลาออกไปถึงเดือนสิงหาคมนะคะ พี่น้องก็ใจเย็นๆเนาะจ้ะเนาะ จะเสนอกลไกนี้ให้คณะกรรมการกลั่นกรองผ่านคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบในเร็วนี้นะคะ อันนี้ก็ส่งกำลังใจให้พี่น้องเราเนาะจ้ะเนาะ โครงการนี้ความสำเร็จกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว และจากที่สศก.ศูนย์ประเมินผลได้ติดตามการประเมินผลก็ทราบว่า พี่น้องเกษตรกรมีความพึงพอใจในการช่วยเหลือเยียวยาของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นอย่างมาก เพราะเงินเยียวยา ได้เข้าทันเวลา และไปช่วยเหลือแก้ไขบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร โดยส่วนใหญ่จะนำเงินไปใช้จ่ายค่าครองชีพ ของกินของใช้ประจำวันนะคะ อย่างไรก็ดีคณะรัฐมนตรีนะคะกำหนดจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรจำนวน สาม เดือน ให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ หากเกษตรกรมาแจ้งเลขบัญชีช้า หรือแจ้งเลขที่บัญชีไว้ในวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด กค จะทำให้ธกส.เตรียมการจ่ายเงินไม่ทัน จะต้องให้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อขยายระยะเวลาการจ่ายเงินออกไป ซึ่งเมื่อคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแล้ว จะจ่ายเงินให้ได้ ดังนั้นจะให้เกษตรกรได้รับเงินเยียวยาล่าช้า จึงฝาก ให้รีบมาแจ้งบัญชีกับธกส.ใกล้บ้านโดยเร็วที่สุด หรือให้เข้ามาแจ้งผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม อีกหนึ่งช่องทางนะคะ หรือจะเข้ามาเช็ควันเดียวจบก็คืออยู่ที่เว็บไซต์ของกระทรวงเกษตรนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือผ่านแอป เกษตรดิจิทัลนะคะ ก็ได้มีสามช่องทางเนาะจ้ะเนาะ หรือพ่อแม่พี่น้องก็จะไปแจ้ง ที่ธกส.ใกล้บ้านถ้าสะดวกนะคะ จะได้รวดเร็วที่สุดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เพื่อนก็จะส่งความเห็นชอบนะคะ ส่งคณะรัฐมนตรีให้เห็นชอบขยายเวลา ไปถึงเดือนสิงหาคมนะคะ จ่ายเพื่อเยียวยาโควิด สิบเก้า นะคะ สำหรับวันนี้แม่ไก่ก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ